อากาศร้อนมากเลยพี่น้อง แต่ก็ยังมีลมเย็นๆนะจ๊ะ เออ ตรงนี้ก็จะเห็นรถไฟฟ้าอยู่หรอกนะครับ สวัสดีจ้า สวัสดีจากตึกสูงๆข้างหลังนู่น ยังอยู่กทมกันอยู่ ดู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  ตึกที่เห็นก็คือตึกกำลังสร้างของดุสิตธานี ดุสิตธานี กทมร้อนเหมือนเคย เมษายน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 โอ้ยร้อนเช็ดเหงื่อก่อนนะ กินข้าวแล้วก็มาออกกำลังกายกันจ้า พี่น้องวันนี้วันศุกร์แล้ว เสาร์อาทิตย์เราต้องอยู่กับหลานอีก เราก็อาจจะไม่ได้ไลฟ์ <coughs> ขอบคุณนะจ๊ะทุกกำลังใจ เดี๋ยวพาเดินรอบๆ <coughs> ชมตึกสวยๆ เดินชมตึกสวยๆ บรรยากาศรถราในกรุงเทพ กรุงเทพมหานคร ตึกสูงๆกับน้ำพุมุมนี้สวยงามจ้า ดุสิตธานียังตระหง่านอยู่ตรงนั้น น่าจะไม่มีผลกระทบอะไรมากมาย โอ้เนาะ ผลกระทบจากตึกสูงนี่ โอ้ยังเป็นเอ่อที่กล่าวขานกันอยู่เนาะในโลกโซเชียลนะเอ้ยล้มถล่มทลายลงมาได้ โอ้สามสิบชั้น ในวันแผ่นดินไหวเมื่อเดือนมีนาคมนั้น ก็ทำให้เราหวาดผวากันอยู่เนาะจ้าฝั่งนี้ยังโอเคอยู่นะจ๊ะ <coughs> ป้ายก่อสร้างก็ยังติดตระหง่านอยู่จ้า สวัสดี อาร์ วาย แซด เจ สวัสดีครับ เดี๋ยวจะพาไปเดินในสวนลุมนะครับ ก่อนจะไปเราก็มาดูตึกสูงๆ สวยๆ กันก่อนนะคะ หน้าลานพระรูปตรงนี้ก็จะมี <coughs> ที่ให้เราวิ่งเล่นออกกำลังกายนู่นนี่นั่นนี่ใต้พระบาท ใต้เบื้องพระบาท เรามานั่งรอดูรถไฟฟ้าจากสีลมออกมานะคะ อากาศร้อนนะครับประเทศไทย เออหลายหลายจังหวัด <coughs> จะเริ่มตั้งซุ้มนะสรงน้ำพระกันบ้างแล้ว ดูรถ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 รถวิ่งกันเยอะแยะเลยครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณกำลังใจ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ยามเช้า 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 Thank you for watching. This is in Thailand ลุมพินีพาร์ค รถไฟฟ้ามาแล้วพี่น้อง เอ้ยเรานั่งมุมนี้ นั่งมุมนี้เราจะได้คุยกันนานๆ จะได้ไม่ต้องเอ่อไปตากแดด วันนี้ไม่มีแดดด้วยนะ วันนี้อากาศดี อากาศครึ้ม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 เลยนะคะ thank you thank you thank you for watching นานสองขบวนสีเหลืองกับสีเขียวผ่านไปนะคะนะคะการรถไฟของเอ่อ เอ็ม อาร์ ที กับ บี ที เอส สัมพันธ์กันนะคะ Bangkok and Bangkok กรุงเทพจ้า ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมเนาะเออเราก็ไม่รู้ว่าพี่ยูเดี๋ยวนี้เขาจะดักคำพูดอะไรไว้นะ ขอบคุณนะคะ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์อยู่ด้านหน้า <coughs> ที่เห็นตึกนั่นนะคะนี่คือตึกภปรโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ตึ๊ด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 นี่ชัดไหมโรงพยาบาลจ้า แต่ว่าตึกด้านนั้นน่ะ <coughs> อยู่ห่างจากตรงนี้ไกลโขอยู่นะคะ แต่ถ้าเดินก็เดินไหวอยู่นะ <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นรูปปั้นของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว หน้าสวนลุมพินีจ้า <coughs> ขอบคุณนะคะ แวะเข้ามา แวะเข้ามาชมนะจ๊ะ ขอบคุณขอบคุณทุกกำลังใจ Thank you thank you everyone ขอบคุณค่ะ สิบห้าล้านคนดู กดไลค์ให้แล้วสามไลค์ขอบคุณมากครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรง อยู่ในสังคมอย่างมีความสุขนะคะ เออ ตรงนู้นคือตึกจักรีทศมรามาธิบดินทร์รถไฟฟ้ามาอีกขบวนหนึ่งจ้า รถไฟฟ้า บี ที เอส สีเขียว มุ่งหน้าเข้าไป เข้าไป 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 เข้าไป